เอาละครับ เดี๋ยวมาดูกันด้วยการส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์นะครับ ก็ อาจจะต้องตัดภาพนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องถ่ายทำผ่านกล้อง อันแรกนี่จะเป็นตระกูลกุหลาบนะครับ ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ครับมิสเตอร์ชล เรียกว่า มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์นะครับ ในเรื่องของฝักกล้วยไม้นะครับ ก็เรียกว่าหลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการ ผสมพันธุ์นะครับ การผสมเกสรจนได้ฝักแล้วเนี่ยนะครับ ปัญหาของการเพาะกล้วยไม้และมันไม่ขึ้น สาเหตุหนึ่งของการ เพาะกล้วยไม้นะครับ ซึ่งเป็นความล้มเหลวนะครับ ไม่ได้ เมล็ดไม่ได้ต้นนะครับ ก็เกิดจากบางทีนะ มันก็เกิดจากการที่เราผสมข้ามสายพันธุ์มากเกินไปนะครับ แล้วบางทีก็มีปัจจัยหลาย ๆ อย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น เมล็ดเขา ไม่สมบูรณ์ เมล็ดลีบ หรือบางทีเมล็ดไม่มีนิวเคลียสนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ เราไปดูตัวอย่างของมิสเตอร์ชล จะนำฝักเข้าตู้เพาะ แล้วเดี๋ยวเรามาส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์กันว่า เจ้าเมล็ด ของกล้วยไม้นะครับ ที่เราผสมไว้เนี่ยมันสมบูรณ์หรือเปล่า เพราะบางทีพอเราเพาะแล้วมันไม่ขึ้น เราก็เอ๊ะอาหารเราไม่ดีหรือเปล่า หรือว่ามันเกิดจากสาเหตุอื่นๆ เอาละครับ อันนี้มิสเตอร์ชลจะให้ดูในเบื้องต้นก่อนที่จะไปดูเมล็ดฝัก กล้วยไม้นะครับ ก็ดูตรงนี้ก่อนนะครับ จะสังเกตเห็นว่าสองดอกนี้นะครับ ซึ่งเป็นดอกกล้วยไม้ตระกูลซิมบิเดียมนะครับ ปรากฏว่ามิสเตอร์ชลเนี่ยผสมเอาไว้นะครับ จะเห็นว่าอันนี้ครับดอกนี้เขายังเขียวสดอยู่นะครับ นี่ผสมไว้ประมาณ 2-3 วันแล้ว ก็มีลุ้นครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะได้ฝักนะครับ แต่เจ้าฝักนี้ครับ เริ่มเหลืองเริ่มเหี่ยว อย่างนี้ยังไงก็ไม่ได้ครับ ซึ่งมิสเตอร์ชลนำอะไรเข้ามาเข้าไว้ดูสิ นะครับ ซิมบิเดียมเหมือนกันนะครับ แต่เป็นซิมบิเดียม ต้นนี้ครับที่โชว์อยู่ที่หน้าจอผสมกับเจ้าตัวนี้ครับโกลเด้นเอลนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาบางทีคู่สามีภรรยาไม่ถูกใจกันนะฮะไม่ชอบกัน ก็ไม่ติดนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ครับดูอีกนี่อีกต้นครับ ก็ผสมไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะสังเกตเห็นว่าบริเวณตรงคอตรงนี้ครับ เขาเริ่มที่จะเขียวเข้มขึ้นและเริ่มพองนะครับ ก็แสดงว่ามีได้โอกาสได้ลุ้นแหละครับ ต้นอันนี้เป็น เอากาเลกาลอน เผือกไต้หวัน ซึ่งเป็นตระกูลซิมบิเดียมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเผือกไต้หวันมาเข้า กับเจ้าโกลเด้นเอลนี่ครับ มีโอกาสได้ลุ้นฝักเลยครับ สวยงาม นี่ครับ ฝักนี้ครับที่มิสเตอร์ชลอยากจะให้ดูนะครับมันน่าสนใจครับ ก็คือมิสเตอร์ชล ยังไงก็ได้ฝักนะครับนี่ฮะฝักเขาเริ่มสมบูรณ์เขียวปัดและพองแล้วนะครับต้นนี้ที่บอกน่าสนใจน่าสนใจอย่างไรครับมาดูครับ มิสเตอร์ชลเรียกว่าพิเรนแหละครับ เอา แกรมมาโตฟิลัมนะครับ มาผสมกับเจ้าซิมบิเดียม เอาละครับต้นนี้แหละครับเป็นไม้ข้ามสกุลที่บอกว่าหมาผสมไก่ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นอีกทีครับว่าฝักเนี่ยเขาจะ อยู่กับเรานานแค่ไหนนะครับแต่ไม่เป็นไรไม่ว่าเขาจะอยู่กับเรานานแค่ไหนเมื่อมันเป็นฝักแล้วเนี่ย ถ้าเขาเหลืองก่อนกำหนดเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเพาะไปขูดมดลูกกันเลยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเขา มีเมล็ดนะ ที่สมบูรณ์นะครับ เราก็เรียกว่างานนี้ได้ไม้สายพันธุ์ใหม่เลยครับ และนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับที่เป็นตัวอย่างที่มิสเตอร์ชลอยากจะให้ดูเป็น ตระกูลซิมบิเดียมเหมือนกันแต่ว่าเป็นพวกกาเลคารอนต้นนี้รู้สึกว่าจะชื่อจินดามณีนะครับดอกสวยงามมากๆนะครับอันนี้เขาติดฝักเองโดยธรรมชาติมิสเตอร์ชลจริงๆเอาตัวอื่นมาเข้าไว้นะครับล่วงหมดไม่ได้เลยนะครับแต่เขาติดเองโดยธรรมชาตินะครับแมลงเขาผสมพันธุ์ให้นะครับก็ได้มา2ฝักก็เดี๋ยวค่อยไปเพาะนะครับจินดามณีนะครับ ส่วนเจ้าต้นนี้ครับอีกต้นหนึ่งที่อยากจะให้ชมก็คือว่าเจ้าต้นนี้ครับ เป็นฟิลิปปินเนนซิสนะครับอันนี้มิสเตอร์ชลตั้งใจผสมนะครับเรียกว่า ต้นนี้ครับเป็นต้นเล็กมากนะครับแล้วก็ขยันออกดอกนะดูประวัติการออกดอกในโชคโชนนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นไม้อีกตัวครับที่น่าสนใจฟิลิปปินเนนซิส ก็เป็น ลูกผสมนะครับไม้ที่น่าสนใจแล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับครับก็เป็นตัวอย่างของ มิสเตอร์ชลผสม ม้าวิ่งตัวนี้ไว้นะครับเห็นว่าดอกเขาใหญ่ดีแล้วก็สีสันเขาก็พอได้สวยงามนะครับก็เลยมาผสมพันธุ์ไว้นี่ครับ ได้ฝักแล้วเป็น ม้าวิ่งฝักเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่ง บางท่านถามว่าอายุฝัก จะตัดไปเพาะเนี่ยเท่าไหร่นะครับก็ตอบตามหลักการมิสเตอร์ชลเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเดี๋ยววันหน้าจะทำให้อีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ตอบถามว่า เราผสมเนี่ยเราจะใช้อายุฝักประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ บางทีก็ไม่แน่หรอกครับถ้าผสมแปลกๆพิเรนพิเรนมากๆเนี่ยเราก็ต้องหมั่นมาดูครับฝักเราว่ามันเริ่มเหลืองหรือยังบางทีถ้าเหลืองปุ๊บต้องชิงสุกก่อนหามตัดไปเพาะก่อนเลยได้ต้นไม่ได้ก็ต้องไปลุ้นกันเอาอีกทีหนึ่ง ส่วนเจ้าตัวนี้ครับก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับที่มิสเตอร์ชลประคบประหงมเรามาเฝ้ามาดูรอให้ฝักเขาแก่นะครับก็เป็น เจ้า กุหลาบเวียดนามนะครับแต่ว่ามิสเตอร์ชลผสมข้ามไปอีกอย่างเลยครับเอาเจ้าเข็มแสดมาเข้านะครับจริงๆเขาก็เป็น ตระกูลแวนด้ามาเข้ากับ ตระกูลเข็มนะครับ ซึ่ง ก็มีหลายๆท่านบอกว่าโอ้ถ้าเบอร์นี้ถ้าได้ต้นเนี่ยถือว่าคงจะออกมาสวยงามอันนี้ก็เป็นการคาดเดาของนักผสมพันธุ์ฝักกล้วยไม้นะ มันก็ เป็นไปได้ทั้งสองอย่างคือสวยกับไม่สวย <laughs> จริงๆแล้วพอมันเป็นไม้เมล็ดเนี่ยครับ เราก็ยังมีโอกาสไปคัดอีกนะเพราะว่าหน้าตาลูกของเราแต่ละคนเนี่ยยังไม่เหมือนกันเลยนะครับก็เหมือนกันครับไม้เมล็ดมันสนุกตรงนี้ครับก็คือเดี๋ยวเราไปคัดต้นสวยๆแล้วไปขยายพันธุ์ต่ออีกทีหนึ่ง ลูกผสมกุหลาบเวียดนามที่มิสเตอร์ชลผสมพันธุ์เอาไว้ก็เรียกว่าทำไว้หลากหลายแหละครับ ก็ ข้อดีของเจ้ากุหลาบเวียดนาม นะครับเวลาเอามาขยายพันธุ์มาปลูกมาเลี้ยงต่อนี่คือ เขาออกดอกเก่งครับเขาขยันออกดอก เอาละครับก็หลังจากที่เราได้ทำการ เปิดฝักไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราวันนี้เรามา ทำใน เรื่องของการตรวจสอบเมล็ดนะครับว่ามันสมบูรณ์ดีไม่ดียังไงใช้สไลด์นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นฝักของตระกูลกุหลาบนะครับเราเปิดเมล็ดออกไปแล้วนะฮะ ก็จะมีเมล็ดหลงเหลืออยู่นะครับเราทำไม่ยากครับเราก็แค่เขี่ยเอาเมล็ดนะฮะ ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับหรือใช้อะไรก็ได้เขี่ยเมล็ดออกนะครับ นี่เลยครับ นี่เป็นแผ่นสไลด์นะครับเราก็เขี่ยเมล็ด ลงไปในสไลด์นี่ครับแค่นี้หน่อยเดียวพอไม่ต้องเยอะ แค่นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ กุหลาบ กระเป๋าเปิดนะครับหลังจากนั้นก็ ใช้ นี่ครับ น้ำธรรมดานะครับ หยดลงไป นี่ครับ พอหลังจากที่เราใช้น้ำธรรมดาหยดลงไปแล้วเราก็นี่ บีกระจายให้เมล็ดเขาหลุดออกไปจากรกนะครับ ก็เขี่ยเมล็ดส่วนเกินออกไปนะครับเพราะว่าเมล็ดเขาเยอะเหลือเกิน นะครับ ถ้าน้ำไม่พอ ก็เติมน้ำเข้าไปหน่อย นี่ครับแค่นี้นะ เติมน้ำไปหน่อยหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเราก็อันนี้เขาเรียก cover slip นะครับ ใช้ cover slip นี่อันนี้ก็ได้ครับเหมือนกัน เตรียมไว้แล้วนะ ก็จะเป็น แผ่นฟิล์มใสๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับ นี่เลยครับ ซีลเข้าไป แล้วก็ กด นะกดให้อากาศออกให้หมด มันก็จะเป็น แผ่นสไลด์ที่เราจะใช้สำหรับในการ ตรวจสอบเมล็ดนะครับเดี๋ยวไปส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ เอาละครับเดี๋ยวมาดูกันด้วยการส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์นะครับก็ อาจจะต้องตัดภาพนะครับเพราะว่าอาจจะต้องถ่ายทำผ่านกล้อง อันแรกนี่จะเป็นตระกูลกุหลาบนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับมิสเตอร์ชลก็เปิดฝักอยู่4สายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ก็เลยเอามาตรวจสอบเมล็ดให้กับแฟนๆชมนะครับว่าเขาทำกันยังไงนะครับตอนนี้เราก็ มาส่องดูนะครับว่า ด้วยกล้องจุลทรรศน์นะครับว่า เมล็ดเขาสมบูรณ์หรือไม่ เรียกว่า ถ้าเห็นเมล็ดเนี่ยครับเราจะรู้ได้เลยว่า เพาะไปเนี่ยบางตัวจะขึ้นแน่ๆก็ขึ้นจริงๆนะครับถ้าบางตัวมองดูแล้วไม่ขึ้นมันก็ไม่ขึ้นนะเพราะว่าปัจจัยก็คือว่าถ้าเมล็ดมันไม่สมบูรณ์เนี่ยมันไม่มีนิวเคลียสนะครับก็ไม่ต้องไปรอลุ้นหรอกครับยังไงก็ไม่ขึ้นแต่ถ้าเมล็ดสมบูรณ์ดีขึ้นดีเหลือเกินนะครับอันนี้ก็เรียกว่า มิสเตอร์ชลส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์ลงไปให้ดูเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเมล็ดที่สมบูรณ์นะครับเป็นเมล็ดสายพันธุ์กุหลาบ อาการอย่างนี้มีนิวเคลียสชัดเจนนะครับขึ้น 100% แต่ถ้าอาการแบบนี้ครับเมล็ดลีบครับไม่มีนิวเคลียสเห็นชัดเจนนะครับเรียกว่าลีบเป็นข้าวเปลือกเลยไม่มีไข่แดงอย่างนี้โอกาสลุ้นยาก ส่วนเจ้าตัวนี้ครับเป็นเมล็ดตระกูลช้างนะครับกล้วยไม้ตระกูลช้างเรียกว่าเมล็ดสมบูรณ์ดีเหลือเกินครับมีไข่แดงชัดเจนอย่างนี้ขึ้น 100% ครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ครับเป็นเมล็ดตระกูลแวนด้านะครับเป็น แวนด้ามิสโจคิมครับเมล็ดสมบูรณ์ขึ้น 100% ครับ ในรูปนี้ก็เปรียบเทียบนะครับระหว่างทางซ้ายนั้นขึ้นกับอีกขวดหนึ่งไม่ขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็พามาตรวจสอบเมล็ดนะครับก็พอจะคาดเดาได้ว่า เราจะได้ต้นหรือไม่ได้ต้นก็จะมีประโยชน์มากนะครับ สำหรับ แฟนๆที่ติดตามช่องมิสเตอร์ชลครับ ถ้าหากชอบอกชอบใจเกี่ยวกับเรื่องราวที่มิสเตอร์ชลนำเสนอนะครับก็อย่าลืมครับ ก่อนจากกันก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ก็ขอขอบคุณ แฟนๆทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ